ลืมมาที่ ไม่ต้องการอะไร
ลูกตื่นได้แล้วนะจ๊ะลูกตื่นได้แล้วนะ ลูกตื่นได้แล้ว
อีกไม่กี่วัน
ลูกตื่นได้แล้
ผมจะขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าแก๊งหงดำ
ว <coughs> ไม่เสียงแหบ
ผมอยากจะชวนอาเจกเต็ก เข้าร่วมเป็นหัวหน้าแก๊งด้วย
<coughs> เสียงอะไรก่อนอ่ะ
นึกคิดว่าลูกไม้ตื้นๆของลือ จะตบตาอ้วได้เหรอ
อ๋อ
อาเจกหมายความว่ายังไง
อะไรเนี่ย
หรือต้องการที่จะใช้บารมีของอ้วน รวมกำลังของแก๊งกะเลียนให้อยู่ในกำมือของแก๊งหงดำ
เอ๊ะ
แล้วหลังจากนี้
แม่หนูเจ็บมากเลยอ่ะก็ลูกตกลงมาอีกนี่จ้ะ
หรือก็จะหวนกลับมา กำจัดอ้ว
ลูกอะลงลิฟต์ไม่เข้าท่าเลยนะ
เปรียบเสมือนตัวเป็นตัวหงตา
ขอโทษค่ะแม่
ผมจะทำอย่างนั้นทำไม
อ้วไม่ได้หน้าโง่เหมือนไอ้ตีเล็กลูกอ้วนี่ ถึงได้หลงกล นางผู้หญิงมาเล่อย่างลือ เลิกได้แล้ว
ไอ้
เลิกเสแสร้งแกล้งทำตัวเป็นแม่พระ ตำแหน่งของลือ อ้วไม่ต้องการ
แม่จะพาหนูไปไหนอ่ะ
แล้วอาเจกต้องการอะไร
ก็พาไปกินข้าวหน่อยนะจ๊ะ
สิ่งที่อ้วต้องการเนี่ย
ตามแม่มาเลย
อ้วต้องการเห็นความพินาศย่อยยับของลือ
อ้าย รอด้วยสิแม่นี่ชอบไปเร็วจริงอะ
อยากเห็นลือเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานยิ่งกว่าตายทั้งเป็น
แม่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เตรียมตัวก่อน เฮ้ย ไป ไปไปได้แล้ว
ลุกลุกเร็วๆสิ โอ้แม่หนูยังไม่ได้เอ้ยหนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก เออไม่รอหนูเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วก็มาช้านั่นแหละนะแล้วใครจะไปรอแล้ว อืม อ้าวแล้วพ่อหายไปไหนแล้วแม่ เออ พ่อเหรอยังหลับไม่ตื่นเลยทำไมพ่อไม่ทำไมแม่ไม่ตกพ่อล่ะเดี๋ยวพ่อก็ตื่นเองพ่อก็บอกเงี้ยล่ะ เออค่ะ เออเออ เออ เออ เออ
อาเจกเต็ก
อ้าวพ่อตื่นแล้วเหรอเนี่ย
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนกับคนที่ฉันเคยรู้จัก
เออพ่อตื่นแล้วลูก กินข้าวกันเถอะ
คิดแต่ว่าฉันมีเป้าทำให้อาเจกยังต้องตาย
คุณจะโทษใคร ก็ต้องโทษตัวเถ้าแก่เป็กเองนั่นแหละ เลี้ยงลูกจนเสียคน ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี
โอ้
เถ้าแก่เป็ก ทำร้ายลูกตัวเอง ด้วยความรักแบบผิดๆลูกตัวเองเป็นแบบนี้
โอ้ยอิ่มจริงๆเลยกินนม
นายน้อย ต้องระวังตัวไว้ให้มากนะครับ
กินนมก่อน
บางทีเถ้าแก่เป็กอาจจะคิดปองร้ายนายน้อยอยู่
เออ
ไม่หรอก
ไปดีกว่าอ้าย โอ้เจ๋งนมตั้ง
ถ้าเจกจะฆ่าฉัน คงบีบคอฉันตายไปแล้วล่ะ
พี่เก่งจริงเลยโอ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะจ๊ะน้อง โอ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อ
ผมขอร้องนะ
มาด้วย
อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอีอีกเลย ถึงนายน้อยจะปรารถนาดีกับอี แต่อีก็มองไม่เห็น
โอ้โหน่าทิ่มเลยอะ
คอยแต่ระแวงว่า
แม่หนูเอานมมาให้แล้วใส่เลยจ้าลูก
นายน้อยจะปองร้ายอี เหมือนที่อีเคยทำกับนายน้อย
เอ้ยอะไรเนี่ยตก
ศัตรูยิ่งอยู่ใกล้ตัวมากเท่าไหร่
อีกแล้วนะ
ยิ่งอันตรายมากเท่านั้นนะครับ
แม่ล้างจานอยู่เหรอ โอ้เห็นแม่ซักผ้าด้วยลูก ป่านี่
ฉันไม่เคยถือว่าเจกเป็กเป็นศัตรูกับฉัน
เสร็จ
ต่อให้เจกเป็กดุร้ายกับฉัน
เอามาไว้ตรงนี้
ฉันก็ไม่มีวันทิ้งอาเจกเป็กหรอกนะ
ไหนนมอ่ะ หนูวางไว้แล้วไงแม่ อ๋อโอเค
น้อย
วางไว้ในตู้นี้แล้วนะ
คุณหนูทำถูกแล้ว
ไปไปอาบน้ำสิลูก อ่ะแล้วแม่ยังไม่อาบหรอแม่อาบไปแล้วสิโอ้ my god เฮ้ยก็รอน้องอาบกัน เอออะไรกันนักหนาเนี่ย
ในอดีตชาติ เจ้าแม่กวนอิม ทรงกำเนิดเกิดเป็นองค์หญิงเมี่ยวซ่าน พระราชธิดาของพระเจ้าเมี่ยวจง องค์หญิงเมี่ยวซ่าน ทรงปรารถนาจะละจากทางโลก
ที่นอนกระโปรง สีสีเหลืองอยู่ไหนอะ
จึงออกบวชบำเพ็ญภาวนา เพื่อหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร
ห้องพ่อป่ะ
สร้างความ โกรธเคืองให้กับพระราชบิดาจึงต้องอาจออกคำสั่งให้นำองค์หญิงไปประหาร
โอ้ จืดจืดจืด น้องอ้าพี่อย่าเข้ามา
พ่อพ่อมาซักให้ไงใช่ไหม
ปรากฏว่า
พี่อย่าเข้ามานะหนูอาบน้ำอยู่
ยังดีกับน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
เออจริงเหรอ
องค์หญิงรอดตายมาได้
พี่
และทรงบำเพ็ญภาวนาจนกระทั่งบรรลุมรรคผล
ไปดีกว่า เอออาบเสร็จแล้ว
ในที่สุด
แปรงฟันเสร็จแล้วฉี่หน่อย
แล้วพระเจ้าเมี่ยวจง
เออเรียบร้อยพี่มาอาบน้ำได้แล้วหนูเสร็จแล้ว
จะได้รับผลกรรมอะไรบ้างหรือ
แต่งตัวก่อนชื่อ เออเรียบร้อยแล้ว
บาปกรรมที่พระองค์ทรงทำไว้
ถ้าไปเล่นเกมดีกว่า
ทำให้พระองค์ประชวรหนักด้วยโรคร้ายรักษายังไงก็ไม่หาย
เล่นเกมดีกว่า ฉันนั่งไม่ได้เลยอ่ะฉันเป็นอะไรของฉันเนี่ย
องค์หญิงเมี่ยวซ่าน
เอ้ย
เมื่อรู้ข่าวว่า พระราชบิดาประสบเคราะห์กรรมหนัก ด้วยความกตัญญูกตเวที พระองค์จึงทรงสละดวงตาและแขนทั้งสองข้าง เป็นยารักษาอาการประชวรของพระราชบิดาจนกระทั่งหาย ด้วยอานุภาพแห่งความเมตตา ทำให้พระองค์ ได้รับดวงตาและพระกรคืนนับพันพัน
คนที่ยอมสละแม้แต่ชีวิตของตัวเอง เพื่อเป็นการช่วยเหลือศัตรู คงจะมีแค่ในตำนาน
ป๊าเคยบอกว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่
โอ้ยไม่เล่นมาแล้ว
ก็คือการให้อภัยที่เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา
นั่นไม่ได้
ยิ่งให้เท่าไหร่
ไปหาพ่อดีกว่าพี่หนูไปหาพ่อนะ
ก็ยิ่งได้รับมากเท่านั้น
ก็พี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะรอพี่แป๊บนึงสิก็ได้
ความแค้น
เออโอ้ยหน้าทิ่มเลยอ้าบันได
ยับยั้งได้โดยการให้อภัย
ตก เออ
ความเสียใจ
เอ้ยหนักจริงๆเลยอ่ะ
ยับยั้งได้โดยการปล่อย
แต่ถ้าหากความแค้นไม่ได้รับการชำระ
เมื่อไหร่ ถ้าถ้าหนูรอพี่เมื่อไหร่พี่จะเสร็จแล้วก็แป๊บนึงนะ
จิตใจมันจะเป็นสุขได้อย่างไร
ที่สุดของการแก้แค้นคือการลบปัจจุบันในหัวใจเราเสีย
หนึ่งชั่วโมงต่อมา พี่เป็นหนึ่งชั่วโมงนะหนูรอตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะ
สิ่งที่ข้างค้างอยู่ในใจเรา คือความโกรธแค้น
ทำไมพี่อาบน้ำช้าอย่างเงี้ยแป๊บนึงสิจ๊ะ
เคืองอาฆาต พร้อมจะสร้างศัตรูใหม่ได้ตลอดเวลา
ลงมาละ
หรือไม่ก็เป็น
ไป ดูทีวีกัน
อารมณ์ร้าย
ได้ด้วยอ่าก็ออกมาเลย
ที่ตามรบกวนจิตใจของเรา ไม่ให้เป็นสุข เพราะฉะนั้น การล้างแค้นที่ดีที่สุด
เออ
จึงไม่ใช่การฆ่าใครสักคน
เออ
แต่เป็นการทำลายความเกลียดชังให้จางหายไปจากดวงใจของเราให้มากที่สุด
ขึ้นไปบนนั้นดีกว่า ก็
ผมไม่เข้าใจ
ขึ้นไปสิเนาะ
ถ้าหากว่านายน้อยให้อภัยเถ้าแก่เต็กแล้ว
แล้วพี่ด้วย
เถ้าแก่เต็กไม่รู้สำนึกบุญคุณล่ะ
ก็คงแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วล่ะ ฟ้าคงลิขิตมาแล้ว
โอ้โห เออ
ถ้าฉันมีใครสักคน อยู่เคียงข้างฉันไปจนวันตายฉันอยากจะให้คนคนนั้นเป็นนาย
เออ เออ
เช้าใสกระจ่างล้ำ
ไม่ใช่มือแน่
เอ อ
L'Oreal White Perfect
เออเออ
ที่บำรุงล้ำลึกและช่วยปกป้อง
เออเออเออ
ให้ผิวดูมีออร่ากระจ่างใส เบล
เออ
เด็กทุกวันทุกวัน
L'Oreal Magic White เพื่อผิวเปล่งประกายออร่าทันที
โอ้พ่อเป็นอะไรเนี่ย
Smooth Cleansing Water ค่ะ
วันนี้
ไม่ว่าจะแต่งหน้าน้อยแต่งหน้ามากใช้ค่ะ
เออ เออ
เช็ดปุ๊บ สะอาดปั๊บ สิ่งตกค้างเนี่ย มันก็หายไป ผิวเราก็ใสกิ้งเลิศโมเมนแนะนำค่ะ
เออ โอ้พ่อเป็นอะไร อ่ะ
Cleansing Water ขวดใหม่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
เออ
หลวงตาไม่ให้ผมไปหวังอะไรกับปาฏิหาริย์มากนัก
เฮ้ยวันนี้พ่อเป็นอะไรอะคะ
แต่ให้ผมตั้งใจเรียนและเป็นคนดีแล้ววันหนึ่งผมก็ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ และขอให้มันเป็นจริง
วิทยาศาสตร์ทำให้ทุกสิ่งเป็นจริงได้
เออ
โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตท
แม่ไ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 ม่นะ
ก้าวแรกเพื่ออนาคตใหม่เปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี
พี่หลงคะ แฟนซีปาร์ตี้นี้มันต้องเลิศสุดๆ
อ้า
แต่ผมไม่เสียแล้วค่ะง่ายมาก
โอ้
ได้ไม่มีปัญหา
อ
ขอแนะนำชุดผลิตภัณฑ์ไทรซาเม่แพลตินัมส
แม่ไปวิ่งหนีอะไรมา
ช่วยฟื้นบำรุงผม
แม่เหนื่อยนะลูกแม่อยากขึ้นมาพักบนนี้มาก
เมขัดดูสุขภาพ
ถ้าเรานึกว่าอะไรอะไรกับแม่ก็ไม่รู้
ผมไม่สวยดูสุขภาพดีแต่ขาดน้อยลง
ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ
เมไว้ใจ
จึ๊บ
เทรซเม่แพลตินัมสเตรน
หรือข้าวไปร้านพ่อดีกว่านะ ฮะ ไม่ไปเหรอใช่ป่ะ
ไม่รู้
ไม่ไปงั้นก็อยู่นี่นะเดี๋ยวพ่อจะไปก่อน
เค เอฟ ซี โอ
แล้วพ่อกลับมา
พิเศษกับซอส Triple O เข้มหอมไม่เหมือนใครแค่
ก็เพลินไม่มาเลยเนี่ย
สี่สิบห้า บาท ถึง หนึ่ง กันยายนนี้
ไม่รู้มากี่โมง
กลิ่นหอมเย้ายวนของกุหลาบฝรั่งเศสที่ถูกคัดสรรอย่างพิถีพิถัน
เผลอ ไม่กลับด้วยมั้ง บอกเดี๋ยวกลับ
ด้วยเอเซนส์สกัด
เออติด
ได้ไป
Lux Soft Touch
เปิด ไวไฟ ที่ร้านพ่อ
อืม
กลิ่นหอมเย้ายวนเพื่อผิวนุ่มเกินห้ามใจ
ฮะ แต่ยุงก็เยอะนะ
แค่ลักซ์เท่านั้นผิวหอมเกินห้ามใจ
ทานี่ไปหน่อยไหมไอ้เนี่ย
โอ้ย
ทาไหม
ทาโร่ไหม Yes พูดก่อนทาโร่มีโปรตีน
ไปทาด้วย ทาอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้
ที่กันยุง ปิดซะสิปิดซะสิ เราจะไปแล้วปิดได้แล้ว
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เอิ่มไลเอ้ย channel ขวัญข้าวก็ขอลาไปก่อนนะคะนี่เป็นบ้านบาร์บี้แล้วก็บ้าน Lps รวมกันนะคะ
ใหม่ แมกนัมไวท์อัลมอนด์ ไวท์ช็อกโกแลตอัลมอนด์แท้หนากรอบและอัลมอนด์เคลือบเป็นไอศครีมวานิลาเนียนนุ่มดื่มด่ำสุดล้ำกับแมกนัม
คือของเล่นแบบ บานตะไทยมากนะคะ คุณพ่อ ยิ้มหน่อย
แต่ไม่เชื่อว่ายังมีวันใหม่ให้เริ่มเสมอ
เอารุ่นมาเอาที่ทามา